ขอบคุณทุกการตอบรับ คณะกรรมการผู้จัดงานด้วย ขอบคุณ FC ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เสร็จจากเวทีนี้ แรงเดินทางเปิดทำการแสดงต่อที่แยกเขาตะโลพัทยาใต้ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกความรักความแพงครับของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่ารักทุกท่าน ขอแฟนๆทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอพี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันสุขผู้สุขคนเด้อ ทีมงานคอยแข็งแคิดทองไหลเป็นทอง ไหลเงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านด้วย บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ครับผม ขอกราบเข้ามา ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาพี่บีขึ้นไปจังไดน่ะ
เขาก็ได้ ไป ไป ไป
เข้ามา เข้ามา ลูกไป
ระยะว่าไก่รถจะสิเกียรติไป เกียรติ500 โลก็ยังว่าจิ้ม
เออ
มึงสิจับกล้องตรงบ่มีมึงนี่
นี่แหละ
เมา เอาเอิ้นแม่อุ้งยิงขา เอิ้นแม่เจ๊เอิ้นแม่ ตะเกียบตะเกียบ เอาทุกขึ้นมาเนี่ย
เขาตะโลจ้ะ
ไอ้น้ำมาแกอยู่นวนครนี่แหละ
รอบนี้หรือรอบปีไก่
อ๋อเมื่อวานเนี่ยอยู่อย่างไรนวนครนะ
ไว้เรียกว่าที่สาเกียว ว่าที่สาเกียวได้จ้ะ
แม่นไหนว่าอยู่ไอ้นวนคร
เอาแต่ว่าที่น้ำหลับไปเพราะว่าไป
ไอ้น้ำตลอดเลยนะ
ไม่อยากกลับบ้านเลยก่อนอีหลา อิงชัดนะอิงนะ อิงชัดนะ
อุ้งอิงแค่ปะเนี่ยเหือ
แต่จ้าต้องดีนะเป็น
เอาไปจากรอบนู้นมันแค่บอกอุ้งอิงอ่ะ
วันนี้ตัวจริงข้างหลัง สาม ใจเป็น500จ้ะ
บอกเก่งกันนี่เนาะ
โอ้ยมือเหยียดใจใช่ไหม มือเหยียดแค่
อืม
ไปเขา
ได้แล้วได้คนละตัวสองตัวแล้ว